The Reaping ระบาดนรกสาปสยองโลก หนังระบาดนรกสาปสยองโลกเป็นภาพยนตร์แนวที่อ้างอิงความเชื่อของคริสตศาสนาที่เกี่ยวข้องกับซาตานและวัยสิ้นโลก ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวจากคนไทยที่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธกันพอสมควร แต่ถ้าพูดถึงแง่มุมในการนำเสนอเรื่องราวแล้วเชื่อว่า The Reaping ระบาดนรกสาปสยองโลกอาจช่วยให้หลายคนที่ไม่เคยศึกษาศาสนาคริสต์ผ่านหูผ่านตากันมาก่อน ได้เห็นมุมมองของชาวตะวันตกที่มีต่อวันสิ้นโลกได้มากขึ้นกว่าเดิมได้อย่างแน่นอน ส่วนหนังเรื่องนี้จะสนุกไหมน่าดูหรือเปล่าสำหรับประเด็นนี้ต้องลองมาติดตามจากรีวิวชิ้นนี้กันเลย หนังระบาดนรกสาปสยองโลก เป็นเรื่องราวของนักวิชาการสาวอดีตผู้เผยแผ่ศาสนาคริสต์ที่ละทิ้งเส้นทางของพระเจ้า หลังจากที่ครอบครัวถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหดจากกลุ่มคนที่เธอพยายามช่วยเหลือ กลายมาเป็นนักพิสูจน์เรื่องราวปาฏิหาริย์ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเพียงสิ่งที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น กระทั่งวันหนึ่ง มีครูหนุ่มจากเมืองเล็กๆ ที่เคร่งในศาสนาชื่อว่าเฮฟเว่นมาขอความช่วยเหลือ เพราะชุมชนของพวกเขากำลังทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์แสนแปลกประหลาด ที่ดูเหมือนกับภัยพิบัติทั้งสิบประการที่หลุดออกมาจากพระคัมภีร์ สำหรับจุดเด่นของหนัง The Reaping ระบาดนรกสาปสยองโลกคือ พลังของนักแสดงที่เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีมากในสมัยนั้น รวมไปถึง ซี จี ที่ถือว่าก้าวหน้าสมจริงมากเมื่อมองจากในช่วงเวลาที่ถ่ายทำ ในส่วนของเนื้อหาหนังระบาดนรกสาปสยองโลก ก็ถือว่าเล่าเรื่องราวให้เข้าใจได้ง่ายมาก ทั้งในเรื่องของศาสนาและสิ่งที่เป็นแรงผลักดันที่ซ่อนอยู่ในอารมณ์ของตัวละคร ถ้าหากมองเพียงแค่ความลึกลับทำให้เกิดคำถามในระหว่างที่รับชมก็ถือว่าหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว จุดด้อยหนังระบาดนรกสาปสยองโลกแทบไม่มีความน่ากลัวอารมณ์ของหนังเป็นเหมือนกับความลึกลับความเชื่อจิตวิทยา มากกว่าที่จะเป็นหนังสยองขวัญที่ทำให้ขนลุก ดังนั้นถ้าหากใครกำลังมองหาหนังน่ากลัวแบบจริงจัง หนังเรื่องนี้อาจไม่ใช่คำตอบที่ตามหาอย่างแน่นอน ระบาดนรกสาปสยองโลกถือว่าเป็นหนังที่ดี มีการเล่าเรื่องราวที่ตรงไปตรงมาและเนื้อหาที่มีการเลี้ยวหลบความคาดหวังของคนดูได้ในระดับที่น่าสนใจ นอกจากนี้ ด้วยความง่ายจากการเล่าเรื่องทำให้แม้แต่คนที่ไม่ได้ศึกษาศาสนาคริสต์ก็ยังสามารถร่วมสนุกไปกับเหตุการณ์ในเรื่องราวที่ลึกลับจิตวิทยา ได้อย่างง่ายดายดังนั้นหนัง The Reaping ระบาดนรกสาปสยองโลก จึงถือว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ควรใส่รายชื่อเอาไว้นั่งชมในวันที่เบื่อหน่าย เพื่อเติมเต็มความบันเทิงได้เป็นอย่างดีทีเดียว